อัปเดตสถิติและข่าวลิซ่าเช้านี้กันค่ะ นับถอยหลังอีก สิบ วันแล้วนะคะทุกคนเทศกาลโคเชล่าจะเริ่มขึ้นแล้ว ซึ่ง line up ของลิซ่านะคะ ขึ้นแสดงเป็นวันแรกของงานเลยนะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกการพูดถึงไม่ว่าจะพูดถึงใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ในงานโคเชล่านะคะ นับเป็นสถิติทั้งหมด เพราะว่าทุกปีของงานโคเชล่านะคะ จะมีการจัดอันดับบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานโคเชล่าซึ่งครั้งก่อนนะคะ ตอนที่แบ็คพิงเนี่ยไปนะลิซ่าเนี่ยอยู่อันดับที่ สองรองจากแบ็คพิงเลยนะคะ เวลา search ชื่อหรือว่าจะอวยลิซ่านะคะ ควรใช้คำว่าลิซ่าพ่วงกับคำว่าโคเชล่าเป็นภาษาอังกฤษ ย้ำว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะนับคะแนนจากคำนี้เท่านั้นนะ และใครนะคะสนใจ donate เงินนะคะ เพื่อโปรเจกต์โคเชล่าให้กับบ้านเบลิลีทีมนะคะ เพื่อเขาเนี่ยจะได้สร้างโปรเจกต์โปรโมทให้ลิซ่านะคะ ในงานโคเชล่านะคะ ซึ่งครั้งก่อนนะ ปกติที่เราเห็นก็คือจะเป็นการบินโดรนนะคะ เพื่อแบบว่าแปลอักษรอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นรูปนะคะ ต้องรอดูอีกทีเขาจะสร้างโปรเจกต์ไหนให้กับลิซ่านะคะ สามารถ support ได้นะห้าบาทสิบ บาทได้หมดเลยค่ะ ทุกคนไปช่วยกันนะคะ บ้านเบสของลิซ่าที่ไทยนะ ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ บ้านนี้นะคะ ต่อมาค่ะสถิติต่อมาซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสามนะคะทำลายสถิติเป็นสัปดาห์ที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะ โดยมีผู้เข้าชมซีรีส์ถึง สี่จุดแปด ล้านคนในวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ อุ๊ย ตอนจบอ่ะ อี พี แปด อี พี สุดท้ายอะทุกคน ได้โปรดถล่มเลยได้ไหมคะทุกคนถล่มเลยขอ ห้า ล้านได้ไหมหกล้านได้ไหมลิลลี่ทำได้ไหมคะ ต่อมานะคะ ปัจจุบันนักแสดงสาวลาลิสามโนบาลถูกจัดอันดับอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะทุกคนใน IMDB นะ เนื่องจากทำให้คนเนี่ยสนใจเป็นจำนวนมากในด้านฝีมือการแสดงของลิซ่าใน The White Lotus นะคะ ตอนนี้ถือว่าอันดับสูงที่สุดตั้งแต่เปิดตัวการแสดงของลิซ่ามาเลยนะทุกคน ซึ่งอันดับนะคะสามารถขึ้นได้แล้วก็ลงได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าในสถิติเนี้ยมันจะมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นักแสดงแต่ละคนเนอะ IMDB นะคะ ย่อมาจากคำว่า Internet Movie Database นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์หลายล้านเรื่องเลยนะ รวมถึงนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะคะ ลิซ่าคะมีคนสนใจเป็นจำนวนมากเลยดังนั้นเรื่องต่อไปมาเสิร์ฟได้เลยนะคะ และสถิติล่าสุดนะคะ ตอนนี้อัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่านะคะ มียอดขายเพลงขึ้นที่ หนึ่ง บนชาร์ต iTunes รวมกันทั้งหมด ห้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะทุกคน และอันดับและประเทศที่ได้เพิ่มมา สอง ประเทศนะคะ ได้แก่ตรินิแดดแล้วก็โตเบโกนะคะ เช้านี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไป stream ไป stream Spotify ให้กับลิซ่าในตอนเช้าด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ